ชาวเมืองขวางเอิ้นเจ้าสีดาราว่าธิดาสองสวรรค์ย้อนว่าปะทองไปพ้อเจ้าสีดาราตอนเป็นเด็กน้อย อยู่ในป่าผีเผตเป็นตะลิโตนแฮง ปะทองก็เลยกลายร่างเป็นเสือสมิง ขาบเจ้าสีดารามาให้เจ้าแก้วชัยมงคล เจ้าแก้วชัยมงคลเลยรับเจ้าสีดาราเป็นธิดาบุญธรรม มียศถาบรรดาศักดิ์เทียบเท่าพระเจ้าดวงแก้ว และเจ้าก่อนค่ำและสุคนก็เชื่อว่า สวรรค์ได้ประทานเจ้าสีดารามาให้เมืองขวางทบุรี เจ้าดวงแก้วธิดาองค์โต มีโอรสหนึ่งองค์ชื่อว่าเจ้าแก้วนาคา เจ้าแก้วนาคาลูกแม่ เจ้าเก่งมาก เจ้าเก่งมากหลานตา ขอพระทัยเสด็จตา ส่วนเจ้ากรคำธิดาองค์รอง มีโอรสหนึ่งองค์คือกันชื่อว่าเจ้ากาลอ ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จตา ถ้าเจ้าแก้วนาคาเก่งจริง ดังเช่นที่พี่ดวงแก้วกล่าวไว้ งั้นก็มาต่อสู้ประลองวิชากันกับเจ้ากาลอง ลูกชายของข้าสักหน่อยดีไหมเจ้าคะ <laughs> ดี <laughs> วันข้างหน้าเนี่ย เจ้าแก้วนาคา เจ้ากาลอง เจ้าทั้งสองคนจะต้องช่วยกันปกครอง เมืองขวางทบุรี แทนข้า ข้าอยากเห็นหลานชายทั้งสองของข้าเนี่ย ต่อสู้กันเยี่ยงชายชาตินักรบ เริ่มได้ เจ้ากาลองได้รับการถ่ายทอดวิชามนต์ดำจากแม่มดสุวรรณ คนสนิทของเจ้าก่อนคำเลยเฮ็ดให้เพิ่นเก่งกาจแฮง ส่วนเจ้าสีดาราธิดาบุญธรรมของเจ้าแก้วชัยมงคลก็มีธิดาหนึ่งองค์ชื่อว่าเจ้าสร้อยสุดาเทวี เจ้าสีดาราและเจ้าสร้อยสุดาเทวีมีจิตใจเมตตาต่อชาวบ้านเมืองขวางเลยเฮ็ดให้ชาวเมืองฮักและเทิดทูนทั้งสองพระองค์ประดุจดังเทพธิดาจากสวงสวรรค์ ขอบคุณสวงสวรรค์ที่ประทานเจ้าสีดาราและเจ้าสร้อยสุดาเทวีแก่พวกเราชาวเมืองขวางทบุรี เจ้าค่ะ ขอให้เจ้าสีดาราและเจ้าสร้อยสุดาเทวีจงมีพระวรกายแข็งแรงด้วยเถิด